สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เลขเซียมซีขบวนรถไฟ มนต์สิทธิ์ คำสร้อย โชว์เลขขบวนรถไฟเซียมซี จัดเต็ม งวดวันที่ หนึ่ง พย หกสี่ เป็นที่ทราบกันอยู่ว่ามนต์สิทธิ์ คำสร้อย นักร้องลูกทุ่งเสียงดี ได้หันมาเอาดีในการเสี่ยงโชค และมักจะชอบโพสต์รูปภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหลายใบ และใบ้หวยถูกหลายสิบงวดติด จนคอหวยและชาวเน็ตต่างยกให้มนต์สิทธิ์ คำสร้อยเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยอีกคนหนึ่งของเมืองไทย และล่าสุดมนต์สิทธิ์ คำสร้อยก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โชว์เลขรถไฟและเซียมซี งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ แบบจัดเต็ม โดยเขานั้นได้โพสต์ข้อความระบุว่าเลขสวยนะ เมื่อวานไปสวนรถไฟมา เลยแชะแชะตัวเลขมาฝาก งวดนี้รวย เก้าสี่สาม และมาทำบุญที่วัดหัวลำโพง จุดประสงค์คืออยากเสี่ยงเซียมซี สรุปเสี่ยงได้ หนึ่งแปด กับ สองสี่ สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ